มีของมานะครับ สั่งของไว้นะนี่นะครับ วางไว้บนเก้าอี้นะครับเคอรี่มาส่ง เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เดี๋ยวขอฉีดแอลกอฮอล์นะครับ โอเค สวัสดีครับ มาแอบแกะกล่องกันนะครับ เพราะว่ากลัวคนที่บ้านรู้นะครับ อันนี้สั่งมาจาก รู้สึกร้านอยู่เชียงใหม่นะครับ ร้านอยู่เชียงใหม่ ร้านอยู่เชียงใหม่ ไหนดูชื่อร้านสิ นี่นะครับ จังหวัดเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ เป็นอะไรมาดูกันนะครับ ห่อมาดีนะครับ มีหนังสือพิมพ์มาให้อ่านหรือเปล่า ไม่ใช่ นี่ ใบกำกับภาษีนะครับ ร้านอะไรอ่ะ เรียกไม่ถูกเนี่ยฮะ นะครับ ร้าน ตามเนี่ย มันคือ Galaxy A02 นะครับ มีเวลาน้อยนะครับ เดี๋ยวค่อยแกะดูเนาะ แกะอะไรดีมะ แกะเลยแล้วกัน คลิปนี้อาจจะยาวนะครับ ใครไม่ชอบยาวก็ กดผ่านไปดู พวกสเปคอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ของยูทูบเบอร์ท่านอื่นศึกษาได้ แต่อันนี้จะเป็นการ unbox อีกเลย นี่ กะ ไม่ถูกนะครับ นี่นะครับ กล่องเป็นอย่างนี้นะครับ ซีลมาเรียบร้อยเลยนะ นี่ มีชื่อร้านเขานะครับ ROM 32 RAM 3 กิกะไบต์นะครับ รุ่น ตามนี้เลยนะครับ รุ่น นี่นะครับ เห็นไหมฮะ เห็นไหม เดี๋ยวมาแกะดูกันเนาะ พอช่วยก่อน นี่นะครับ ผลิต 12 กรกฎานะครับ ปีนี้นะครับ ที่ประเทศเวียดนามนะครับผม แกะออกมาเป็นอย่างนี้นะครับ สวยงามนะครับ มันจะออกส้มๆหน่อยนะครับ เพราะว่าเปิดแฟลชนะครับ อันนี้ก็เป็นอะไร เดี๋ยวมาดูกัน น่าจะคู่มือนะ เป็นคู่มือนะครับ คู่มือ warranty card นะครับ คู่มือ แล้วก็คู่มือเหมือนกัน quick start guide นะครับ ไม่ได้ใช้อยู่แล้วก็เก็บไปนะครับ นี่ก็สติกเกอร์ของเขานะครับ นี่โทรศัพท์นะครับ ให้ดูกันนะครับ เรายังไม่เปิดเนาะ เป็นอย่างนี้ ของใหม่ต้องซีลเรียบร้อยอย่างนี้นะครับ นี่ ข้างหลังเป็นลาย แนวเฉียงนะฮะ เราสั่งสี เดี๋ยวดูกัน สีอะไรวะ สี blue นะครับ สี blue นี่นะครับ blue นะฮะ มาดูคร่าวๆกันนะครับ เดี๋ยวเปิดแล้วค่อยว่ากัน เข็มจิ้มซิมนะฮะ อะแดปเตอร์ สาย เป็น USB นะครับ ไม่ใช่ Type C นะ หูฟังนะครับ มีครบนะครับ แต่ว่าไม่มีเคสให้ เอาแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมาใหม่ ผมเปิดแฟลชดีกว่า เปิดแฟลชแล้วดีขึ้นนะครับ นี่นะฮะ คลิปก็เรื่อยๆนะครับ เราไม่เน้นสั้นนะครับ เราเน้นยาวนะครับ นี่ ผ้าห่มนะครับ ของ Samsung แถมจาก Samsung อะไรสักอย่าง จำไม่ได้แล้วนะฮะ ของพี่สาวขอมา หูฟังเสียงดีนะครับ แต่ไม่ชอบ เพราะว่า สายสองข้างมันชอบไม่เท่ากัน ขอไม่แกะให้ดูนะครับ แต่เสียงดียอมรับ มาดู อันนี้เป็น Type C นะครับ แกะให้ดูแล้วกัน จะได้ดูความหน้าตามันเป็นยังไงนะ ครับ Type C นะครับผม ขอโทษนะครับ วันนี้เล็บเพลินเล็บยาวไปหน่อย ไม่ได้ตัด ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวค่อยเก็บนะ เข็มจิ้มซิมเขาให้มาแล้วนะ โทรศัพท์นะครับ ไม่ถูกแกะมานะครับ เป็นสีออกน้ำเงินอมฟ้าแบบหม่นๆนะครับผม สวย สวยงามเลย ผมสั่งเคส ผมสั่งกระจกมาด้วยนะ เดี๋ยวคลิปนี้เอายาวๆกันเลยนะ จะเกิน 20 นาทีอะไรช่างมันนะครับ ถ้าใครอยากสนใจดูก็ดูไป ถ้าใคร อยากเลื่อนผ่านอะไรก็ไม่ว่ากันนะครับ แต่ต้องบอกว่าวิดีโอยาวนะ ใครไม่ชอบผ่านได้นะครับ เป็นรอยนิดนึงนะครับแต่คงเช็ดออก นี่ สวยมากนะครับผม มันเป็นพลาสติกด้านนะครับแล้วก็มีริ้วๆๆอย่างนี้ ทำให้เราไม่ใส่เคสก็ได้นะครับไม่ใส่เคสก็ไม่มีปัญหา ถ้าเป็นคนรักษาของหรือจะใช้แบบถูกรูถูกกังอะไรแบบ ใช้แบบสู้ตายอะไรเงี้ยก็ไม่ว่ากันเพราะราคาไม่แพงครับได้ไหมในราคา 2,264 ถือว่าถูกมากเพราะราคาเต็มขาย 2,999 นะครับถ้าในศูนย์นะครับ แต่ราคาทั่วไปคือไม่ได้ตามที่ของราคาผมนะเพราะผมซื้อ flash sale แล้วก็ใช้ โค้ดลดอันนี้ ปุ่มกดนะครับผม1 2 3 4 5ประมาณ5วินะครับ เดี๋ยวผมเอา อันนี้เช็ดหน้าจอหน่อย เพราะมันเป็นรอยนิ้วมือ เราเป็นโรครักษาของอะเนาะตอนเด็กไม่ค่อยมีของเล่นไงฮะ พอโตมามีอะไรต้องรักษาของนะแต่ละคนไม่เหมือนกันครับ เปิดเครื่องสักพักเนาะ สั่งกันรอยแบบไม่เต็มจอมานะครับของโฟกัสไม่รู้จะติดได้แบบโหอันนี้อะไรติดเนี่ย จะออกไหมเนี่ยออกโอเค เริ่มแล้วนะครับภาษาไทยโอเค กดไป ฮะ ถัดไปเลยนะครับยังไม่ตั้งค่าอะไรทั้งสิ้น อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าผมจะใส่ซิมหรือเปล่านะ หรือจะเอามาเล่นใช้เล่นเฉยๆ เพราะว่า Samsung A80 นะแบตมันไม่เยอะไงอันนี้ ข้ามไปดีไหม เดี๋ยวผมใส่ผมเลือก Wi-Fi อ๋อมันไม่ได้ Wi-Fi มันได้แค่ Wi-Fi ธรรมดานะครับ อันนี้ของผม เดี๋ยวขอใส่รหัสหน่อยนะ แป๊บหนึ่งนะครับ ได้แล้วนะครับเมื่อกี้มันขึ้นว่า ไม่เชื่อมต่อนะครับอันนี้เชื่อมต่อแล้วนะครับเห็นไหมนี่นะครับผม ก็ถัดไปนะครับ หน้าจอสัมผัสมันจะไม่ ไวเท่ารุ่นแพงๆ แต่ใช้ได้นะครับผม อันนี้ถัดไปเลยเนาะ ถัดไปเลยเพราะว่าเรายังไม่รู้ว่าเราจะใช้งาน จริงหรือว่าเราใช้แค่เล่นอินเทอร์เน็ตจากเครื่องนี้นะฮะ ในราคาขนาดนี้ แรม3 GB นะครับรอม32เนี่ย คือถือว่าถูกมากเลยนะ ผมลองเทียบกับหลายๆแบรนด์คือราคาไม่ใช่ได้เท่านี้ต่อให้ขายราคาเต็มหรือราคาตามร้านส่ง 2,800 2,900 อ่ะผมก็ยังคิดว่าถูกอันนี้ผมซื้อได้ 2,264 แล้วแรมรอมขนาดนี้คือโอเคเลย นี่เขาบอกอุปกรณ์เก่าเราคือรุ่นไหน ก็อันนี้เราไม่สนใจเนาะ อ๋อเราไม่คัดลอกแล้วกันเนาะ ไม่คัดลอกนะครับเขาบอกรอแป๊บหนึ่งนะครับผม รอแป๊บหนึ่งกำลังตรวจสอบ อันนี้ให้ใส่อีเมลอะไรก็ คุณผู้ชมก็ ถ้าใช้เป็นเครื่องหลักอะไรเงี้ยก็ต้องใส่นะฮะแต่อันนี้เดี๋ยวข้ามไปก่อน โอเคข้ามไปนะฮะกดข้ามไป กดยอมรับไปก่อนนะครับ แล้วก็ ข้ามไป เขาบอกว่าข้ามการปกป้องโทรศัพท์หรือไม่อันนี้ข้ามก่อนนะฮะ เพราะว่าเราต้องการรีบให้ เพราะว่าเราต้องการรีบดูหน่อยเนาะ ก็ถัดไปแล้วกันนะถัดไป ข้ามมา ข้ามไปก่อนโอ้โหถามเยอะจัง ผมว่าตัวสัมผัสมันอะยังไม่ค่อยดีนะมีความรู้สึกว่า มัน เดี๋ยวต้องลองใช้ไปเรื่อยๆนะ มาละมาละมาละนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูถาดซิมกันนะระหว่างรอเนี่ยนะฮะ ช่องใส่ซิมนะครับให้ดู ก็ช่องตามช่องหลักๆอะไรเขาก็มีให้ดูนะฮะแต่ว่าอันนี้ไหนๆ นั่นก็ จิ้มไปเลยนะครับผม พลาสติกล้วนๆเลยนะครับ body หน้า body หลัง ค่อยๆดึงนะครับนี่เป็น3สล็อตนะครับผม ใส่2ซิมแล้วก็แยกmemory card นะครับ ไม่รองรับ 5G นะครับผม ระวังหักนะครับเวลาใส่ค่อยๆใส่นะ ค่อยใส่นะครับ โอเค เรียบร้อย จอสวยมาก ไม่ต้องห่วงฉันจอสวยมากดูจอไม่ไก่กาเลยนะครับ นี่ใกล้กล้องมากเลยนะ คือจอไม่ธรรมดาเลยนะฮะ เจ๋ง ลองอะไรดีก่อนลองวิทยุเลยนะ มีวิทยุนะครับอันนี้ประหยัดไม่ต้องผ่านแอปนะครับให้เหนื่อย วิทยุน่าจะอยู่ในไหนนี่นะครับ Samsung วิทยุเดี๋ยวเราใส่ หูฟังกันก่อนเนาะ ใช้หูฟังรุ่นนี้นะครับ ไม่ใช่ของมันนะแต่เป็น Samsung เหมือนกัน เสียบก่อน เก๋ด้วยนะครับนี่ช่องหูฟังอยู่ข้างใต้ดูดีมีราคา นะฮะ เหมือนเครื่องแพงๆนะรุ่นแพงๆมักจะอยู่ชอบเอาวิทยุอยู่ข้างใต้นะอันนี้เขาก็ทำดี กดเลยนะครับ มันหาช่องให้อัตโนมัติเราไม่เอา เดี๋ยวผมลองฟังก่อนนะ สักครู่นะครับ กดหาช่อง เอาอะไร ช่องอะไรดีอะ ลอง 95.5 นะฮะ มันเลย ต้องขยับก่อนนะครับสักครู่นะครับ คือใช้ ต้องขยับดีๆ โอเค เดี๋ยวเปิดให้ฟังนะครับ ออกลำโพงได้
ในสถานเอกอัครราชทูตฝรั่งเศสประจำกรุงคาบูลนะคะไปยังสนามบินนะคะกรุงคาบูลค่ะ
สัญญาณดีนะครับใช้ได้
กองกำลัง ออก
กดค้างไว้มันก็จะเป็น หาขึ้นอัตโนมัตินะถ้ากดค้างไว้นะ หรือคุณจะเลื่อนอย่างนี้ก็ได้นะ เลื่อนอย่างนี้
โลเมตรต่อลิตรเลือกล้ำกว่ากับเทคโนโลยีความปลอดภัยอัจฉริยะ
โอเคผ่านอันนี้ไป ดูเมนูอื่นกัน ดูเมนูอื่นกันนะฮะ กล้อง อันนี้กล้องนะครับ กล้องหน้ากล้องหลังนะ เดี๋ยวผมดู นี่นะครับ ดูสเปคกันได้เนาะ มันจะมีข้อมูลใน Samsung นะครับ เข้าไปดูสเปคกัน ผมไม่เน้นกล้องอันนี้บอกเลย แต่รู้สึกว่าตัวนี้มี macro ด้วยนะถ้าจำไม่ผิดนะครับ ลองไปค้นคว้าดูว่ามี macro จริงหรือเปล่า ผมยังไม่มั่นใจว่ามี macro หรือเปล่านี่มีนี่นะครับตรง นี่นะครับที่นิ้วโป้งผมชี้เห็นไหม มี macro นะครับ ดียังไง macro เนี่ย คุณจะถ่ายอะไรใกล้ๆมันสะดวกนะฮะ ขอไม่ทดลองให้แล้วกันนะเพราะอยู่ในที่มืดนะครับ คร่าวๆแล้วกันก็ไม่ อย่างอื่น อันนี้จะได้ Android 11 หรือเปล่า เดี๋ยวเข้าไปดูกัน นี่นะครับ ดาวน์โหลดติดตั้ง ผมว่าเขาน่าจะให้นะ Android 11 อัปเดตซอฟต์แวร์ของคุณเป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้ว นะ เดี๋ยวขอดูก่อนมันเป็น Android อะไรนะ สักครู่ นี่นะครับเพื่อนๆ เป็นเวอร์ชัน Android 10 เวอร์ชัน 2.5 นะฮะ ไม่รู้เขาจะอัพให้หรือเปล่า แต่ อันนี้ก็ไม่รู้แล้วแต่ นะครับ เปิด เห็นเขาบอกว่าอันนี้เปิด2แอปพร้อมกันไม่ได้ เดี๋ยวผมลอง YouTube อืดจัง YouTube นะครับ โอเค ไปที่ตรงนี้นะ นี่ไงมันถ้าโทรศัพท์ รุ่นแพงๆ มันจะขึ้นว่า เหมือนกับว่า ให้เปิด2หน้าต่างได้เป็นสปลิตหรือว่าแยกหน้าต่างได้ อันนี้ไม่ได้นะฮะ ดูอันไหนก็ดูอันนั้นนะ รุ่นนี้เล่น2หน้าต่างไม่ได้ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับ ดูอันไหนก็ต้องดูอันนั้นเลยนะครับ เดี๋ยวลอง ดู พิมพ์อะไรดีลอง Samsung เดี๋ยวนะ Samsung นะครับ Galaxy นะฮะ A02 แป้นพิมพ์ดี แป้นพิมพ์ดีเลยนะฮะ นี่ขึ้นมาละ โอเค อันนี้ลองดู ของต่างชาติดูนะ
ชอบเลยที่ช้อปปิ้งชอบเลยที่ช้อปปิ้ง
Shopee มาหลอกหลอนแล้วนะครับ
E aí, Geeks? Galera, hoje eu tô aqui com mais um unboxing raiz, que esse aqui a galera pediu muito.
นี่ เต็มจอนะครับ
Dentro dessa caixa temos o Galaxy A02, que é um smartphone simples, um aparelho de entrada.
เต็มจอ เดี๋ยวก่อน
O Galaxy A02s já passou aqui pelo Brasil Geeks, já é um smartphone nas duas câmeras traseiras com sensor principal de 13 megapixels, câmera frontal de 5 megapixels, mas pelo menos tem um ponto bastante positivo, ele traz uma bateria de 5.000 mAh.
เขาให้กดอะไรนักหนา เนี่ย เอา ตั้ง ได้ นี่นะครับ
E outra coisa que é legal é o seu preço.
1080 นะครับ ความ ละเอียด
Eu encontrei esse smartphone por apenas R$ 630, quase bateu a meta aí da série de vídeos que eu estou fazendo com aparelhos abaixo dos R$ 600.
พอแค่นี้แล้วกัน
Então,
อันนี้ไม่มี บันทึก วิดีโอหน้าจอไม่มีนะครับ มีแค่นี้นะครับ มีเท่าที่จำเป็นนะครับ มีไฟฉายเนอร์ นี่นะครับ ไฟฉายมีนะครับ โหมดประหยัดพลังงาน ข้อมูลมือถือ ตำแหน่ง ลดแสงสีฟ้านะครับ Hotspot มีห้ามรบกวน Sync Dolby Atmos คือเกี่ยวกับเสียง โหมด Dark Mode นะฮะ มีโหมดมืดนะฮะ แล้วก็โหมดโฟกัสนะฮะ อย่างอื่นเดี๋ยว แอปต่างๆนะครับ นะฮะ นี่ Gallery Shop ไฟล์ส่วนตัวอินเทอร์เน็ตวิทยุนะฮะ ก็มี Facebook Spotify Gallery Store นะครับ โทรศัพท์ ข้อความกล้องถ่ายรูป Gallery นะฮะ นาฬิการายชื่อ นะครับ ตามนี้ Galaxy Reward Galaxy Gift Samsung Max บางอันไม่ได้ใช้ลบออกได้นะครับ TikTok นะฮะ แอปยอดนิยมนะครับตอนนี้ TikTok Lazada นะครับ Twitter มีเรียบร้อยนะ Smart Tutor ก็ น่าจะเกี่ยวกับการใช้งานอะไรทั่วๆไปนะฮะ อันนี้ไปดูเอาเองนะ โอเค อย่างอื่นแล้วอย่างอื่นนะฮะปุ่มเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะฮะ ส่วนปุ่มนี้คืออะไร เดี๋ยวลองกดดู กดค้างไว้ อ๋อ ถ้ากดค้างไว้ก็ ปิดเครื่องก็ได้นะฮะ ปิดแล้วเปิดเครื่องใหม่ก็คือ restart นะครับ โหมดฉุกเฉิน เดี๋ยวลองกดเร็วๆ กดเร็วๆคือการล็อกหน้าจอนะฮะ กดอีกครั้ง เปิดหน้าจอแล้วก็ ปลดล็อก เดี๋ยวดูการปลดล็อกนะครับ ว่า เป็นยังไง เข้าไปที่การตั้งค่านะครับ แล้วก็ อะไรเดี๋ยว ระบบป้องกันปะ ไม่น่าใช่ เดี๋ยวนะครับ มันอยู่ในไหน อ๋อ เจอแล้วนะฮะเนี่ยฮะ ล็อกหน้าจอนะ ลองกดดู ชนิดของการล็อกหน้าจอ มีแบบการปัดนะครับ นี่นะฮะ การปัด การใช้พิน รูปแบบ รหัสผ่านนะฮะ อ๋อ รูปแบบก็คืออย่างนี้นะฮะ จะปาดแบบไหนนะฮะ เลือกเอา มี4แบบนะ ไม่มีสแกนหน้า ไม่แน่มีสแกนหน้าหรือเปล่า ไม่น่ามี มันเป็นรุ่นถูกอะเนาะ คงไม่มีให้ เขาตัดสิ่งที่สมควรตัดออกไปนะ ราคาเขาก็เลยได้นะครับ ตัดเรื่องวัสดุ ตัดเรื่องฟังก์ชันต่างๆ เช่น การอัดวิดีโอหน้าจออะไรอย่างเงี้ยนะครับ อ๋อ ก็ถือว่าโอเค คุณก็ไปโหลดพวกแอปวิดีโออัดอะไรได้นะฮะ เดี๋ยว นี่ดูอันนี้การช่วยเหลือหรือการเข้าถึงนะครับ มันคือ มี อะไรเดี๋ยวนะการตั้งค่าขั้นสูงนะครับ ผมจะหาที่มันจะมีปุ่มลัดกลมๆนะ มันมีเปล่า เดี๋ยวลองหาดูอีกทีหนึ่ง นี่นะครับมีโหมดแตะ2ครั้งเพื่อปลุกได้นะครับก็คือต้องเลื่อนไปแถบสีฟ้านะครับนี่เดี๋ยวเรามาลองกัน นี่จอเปิดนะแล้วก็ปาดนะครับ ได้ หาปุ่มที่เป็นเมนูลัดนะครับ แต่หาไม่เจอนะ แต่เดี๋ยวเราลองใช้โครมดูนะครับ เดี๋ยวลองพิมพ์ อะไรดีอะสนุก .com นะ เอ๊ะพันทิปแล้วกันพันทิปนะฮะ ดูนะมันจะขึ้นไวไหม Go นี่ใช้ Wi-Fi นะ ก็ถือว่าโอเคนะครับ แบต 5,000 มิลลิแอมป์นะ เดี๋ยว ก็จะมาลองใส่เคสที่สั่งนะครับถ้าวิดีโอยาวก็จะแบ่งเป็น2 part นะฮะค่อนข้างยาวเนาะ ใครซื้อก็ ลองไป ใช้งานดูนะครับกับ นี่นะครับ A02 ก็ขอ น่าจะจบ part แรกนะครับเพราะค่อนข้างยาวเนาะ แต่ก็จะบอกไว้นะครับว่าคลิปนี้ยาวครับก็คร่าวๆนะครับ ไม่ได้ โฟกัสอะไรมากมาย ให้ดูการ unbox แล้วก็ทั่วๆไปนะครับ สวยนะครับผม ข้างล่างเขาเขียนว่าอะไรวะ เป็นว่าจบคลิปแล้วกัน ขอบคุณนะครับ